แซ่บทุกสิ่ง
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ เช้านี้มาแซ่บซีดกับเราสองสาวเช่นเคยค่ะ อยู่กันกับพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ค่ะ ต้องซีดแน่ๆละค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ แม้จะค่อนๆจะปลายเดือนแล้ว แต่เราก็ต้องมีพลังค่ะ
ค่ะ
มีความหวังอยู่ต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมทักทายผ่าน ไลน์ Official หน้าจอของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ถ้าใครได้ติดตามข่าวค่ะ พี่กานต์ วิภากรนะคะ ก็ได้โพสต์นะคะ เป็นการอัปเดตนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาการของ
ค่ะ
อ่า พี่เสก โลโซค่ะ ซึ่งทางไทยรัฐของเรานะคะ ก็ได้โทรไปสัมภาษณ์พี่กานต์ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็คือคุณอีฟค่ะ ภรรยาคนปัจจุบันนะคะของพี่เสกก็ได้ไปเยี่ยมมานะคะซึ่งพี่กานต์ก็ได้
อืม เป็นคนดูแลอยู่เนาะ
พูดคุยอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าตอนนี้ค่ะทางทีมแพทย์ค่ะ ได้มีการปรับยา ซึ่งพี่เสกก็มีอาการเบลอบ้างนะคะ แต่เป็นการรักษาอยู่ในขั้นตอนรักษาของผู้ชม รวมไปถึงนะคะ การดูแลทั้งหมดนะคะ การทานอาหาร อาการตอนนี้เป็นยังไง แล้วก็เช้าวันนี้ค่ะ พี่เสกอะ เอ่อ ขออภัยค่ะพี่กานต์ ก็จะพาลูกทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
น้องลอนดอนแล้วก็น้องกวางค่ะ ไปเยี่ยมพี่เสกที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เราสัมภาษณ์นะคะ พี่กานต์ก็ได้เปิดใจค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ได้มีการออกมาพูดคุยแถลงข่าวค่ะ น้องเสือซึ่งเป็นลูกชายคนโตค่ะ ได้รับคำชื่นชมเยอะมากขึ้นพูดตรงๆก็คือมี
อืม
เอฟ ซี เยอะมากขึ้นคนก็กรี๊ดกราดหน้าตาด้วยแหละ
ค่ะ คือน้องหล่อด้วยแล้วก็ดูเหมือนแบบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในการตอบคำถามน้องดูแบบ
ใช่ อืม ถูกต้อง
คือคิดมาแล้วดูมีสติแล้วก็พูดแบบเป็นห่วงในทุกๆคนรอบตัวด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่นะคะ ซึ่งพี่กานต์ก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะ แฟนคลับจากที่เคยด่าเธออะค่ะตอนนี้กลับมาชื่นชมด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ไปฟังสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์จากพี่กานต์เลยค่ะ
เพราะปกติมีข่าวทีไรอ่ะไม่ข่าวอะไรก็ช่างของการเกษตรเนี่ยถูกด่าตลอดแต่ว่าคราวนี้แทบจะไม่มีเลยด่าก็แบบรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็แบบขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจพี่เสกเขาน่าจะปลื้มเสือว่าเห็นเสือสัมภาษณ์แล้วก็แบบน่ารักแล้วก็ก็เลยรู้ว่าการเป็นคนยังไงจริงๆแล้วอะไรเงี้ยคือเลี้ยงลูกได้ดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบด่าที่ด่าด่าเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะมาขอโทษเต็มเลยบอกว่าหนูเคยด่าที่หนูขอโทษนะคะอะไรเต็มเลยเยอะไปหมดเลยในที่สุดคนก็รู้ความจริงแล้วนี่ว่าเรานิสัยเป็นแบบไหนเราเป็นคนยังไงเราไม่ได้เป็นแบบที่พวกเขาคิดว่าเราหวังแต่เงินหรือว่าเราแบบว่าอะไรถล่มแต่เสกอะไรมันไม่ใช่
อืม ค่ะ เออ อืม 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 ใช่นะคะก็พี่กานต์ก็จะเป็นคนตรงๆแบบนี้นะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ก็จริงๆเราพยายามติดต่อพี่กานต์ตลอดนะคะ ก็ตอนแรกอยากไปสัมภาษณ์กับตัวเลยนะคะ แต่พี่กานต์ก็ไม่สะดวก
ค่ะ
รวมไปถึงวันนี้นะคะ พี่กานต์บอกว่าอ่ะโทรมาละกัน ถ้าพี่สะดวกให้สัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อัปเดตใน ไอ จี ละกันแต่เราก็ส่งกำลังใจให้นะคะ
อืม
เพราะว่าหลายคนก็อยากให้พี่เสกหายไวๆนะคะ แต่ว่าเรื่องที่คุณแม่พี่เสกจากโคราชจะมาเยี่ยมเนี่ย พี่กานต์บอกว่ายังไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้ายังไงก็จะบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐของเราแน่นอนค่ะ
ค่ะ อืม เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเลยแล้วกันนะคะพอเห็นแบบนี้ก็หลายคนบอกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นคืออย่างน้อยอ่ะครอบครัวถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่เขาก็ยังไม่ทิ้งกันเนาะบ้านนี้นะอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ สำคัญสุดเนาะ ใช่ค่ะ